จงแกสมผลเก้ากำลังอีกบวกหนึ่งบวกแปดคูณสามกำลังอีกเท่าหนึ่งอีกจะมีค่าเท่ากับเท่าใดในเลขคนนี่เข้าเอิว่าสมผลใจกำลังเริ่มจากสมผลที่ให้มาเขาผัดเพี้ยนมาจะได้เป็นเก้ากำลังอีกคูณกับเก้าบวกให้แล้จะเป็นแปดคูณสามกำลังอีกหนึ่งนี่ย้ายมา กลายเป็นลบหนึ่งเท่ากับศูนย์เก้าเมนเท่ากับสามกำลังสองจะเป็นสามกำลังสองถังเมื่อกำลังอีกเก้าที่เขียนว่าทางหน้าเพีเลยก็ได้บวกให้ตัวนี้จะเป็นแปดคูณสามกำลังเอกลบหนึ่งเท่ากับศูนย์เวลานี้ห้าผัดเปลี่ยนทุ่มพ่างของตงัวนี้จะเป็นเก้าคูณให้สองคอูณเอก เท่ากับ x คูณ2สัญลัเปลี <X <X ่ยน x มันอยู่บน2 2อยู <X <X. <X ่บน x ได้เช่นกันจะกลายเป็น3กำลัง x ทั x ้งเมดกำลัง2บวกไฮซตตวนี้จะเป็น8คูณห้3กำลัง x ลบ1เท่ากับ0มอนี้เพื่อเป็นการสังเกตง่ายจะจะวางเปลี่ยนใหม่ก็คือตัวนี้วางที่เท่ากับ3กำลัง x นันนี้ x จะมีค่าเท่ากับเท่าไรก็กแล้วแต่เวลาขึ้นกําลังสามขึ้นกาลังของตัวนั้นมันจะออกมาเป็นค่าที่ใ,ใหญ่กว่า0ูนย์ดูเสมอดังนั้นตัวที่นี้มนใหญ่กว่า0จากสมพลเทิงนี้เราก,ก็จะได้เป็นเก้าสากำลัง x แทนด้วยตัวที่จะเป็นเก้าที่กำลังสอบวกให้8คูณให้3ามกำลัง x เท่าที่จะเป็น8ทีลบ1นเท่ากับ0มน,นี้กลายเป็นสมผลขั้นสองซึ่งตัวรับในขณะนี้เป็นตัวทีและว,วันนี้เฮาสมัถใายสูตรเดนตาเข้ามาแกในเลขคณิตแต่จานจะใช้วิธีการแยกเป็นส่วนขูณเวลานี้สังเกตเห็นว่าอันนี้เกาอันนี้แปดอันนี้ลบหนึ่งดังนั้นเฮาเขียนเป็นเกาทีกำลังสองตอนนี้จะเขียนเป็นบวก เก1าที่ออกไปทแล้วก็ลบให้1ตัวนี้เท่ากับ0เวลานี้อันนี้เก้าทีกำลังสองอันนี้9 t, ก้าทีนน 9, t, ฉันเอาเก้าทีออกมาเป็นโซนโคนหมายความว่าจับโค้สองตัวนี้สตัวนี้จะเหลือเพนทตัวนี้ออกมาเวจะเหลือเป็น, t, นออมามาเล็กนึงจะเป็น, 1, น,นทีบวกหนึ่ลบลบเอาลบออกเป็นโซนโคนสันทางไานจะกลายเป็นทีบวกหเท่ากับ ศูนย์เวลาที่สังเกตเห็นว่าตัวนี้คือกันเอาออกมาเป็นส่วนโค้งก็จะได้เป็นที่บวกหนึ่งคูณให้เกาทีลบหนึ่งเท่ากับศูนย์หลังจากนี้หากเอาแต่ละส่วนนี้ไปเท่ากับศูนย์ส่วนคนที่หนึ่งที่บวกหนึ่งนี้ไปเท่ากับศูนย์ส่วนคนที่สองแมนเกาทีลบหนึ่งเท่ากับศูนย์หลังจากนี้เฮาก็ถอดเอาค่าคงที่ได้เลย วกึ่งย้ายไปเปลี่นลบหนึ่งจะเป็นชี้เท่ากับลบหนึ่งตัวนี้เห็นว่ามันน้อยกว่าศูตรอิงตามเงื่อนไขที่หาว่างที่ใหญ่กว่าสูตรก็หมายความว่าตัวนี้นี่มันบ่เหมาะสมหมายควาว่าลบหนึ่งที่หาบ่เอาบอ่เหมาะวันนี้ลบหนึ่งย้ายไปเป็นวกหนึ่งถอนที่ก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนเกา่าตัวนี้มันใหญ่กว่าสูตรแสดงว่าค่าของตัวที่นี่หาได้เพียงแต่ค่าเดียวตัวนี้ก็คือที่เท่ากับหนึ่งส่วนเกา่า หลังจากนี้ก็เอาค่าของตัวนี้นี้กับประธานสมบัติเฮาว่างก็คือตัวนี้เฮาฟางว่าที่เท่ากับสามกำลังเอกสัตว์เจะได้จากที่เท่ากับสามกำลังเอกเขาจะได้ที่แม่นึ่งสนเก่าเท่ากับสามกำลังเอก 1.9ส่วนาี้เราสมารถเขียนได้เป็นหนึ่งส่วนให้สามกลังสเท่ากับสามกลังเีกเวลานี้หนึ่งส่วนสามกำลังสนจะเท่ากับสามกำลังลบสองมขึ้นมาทางด้านถึงจะกลายเป็นกำลังลบเท่ากับสามกลังเีกเวลานี้เราเห็นว่าพื้นคือกันสาระท้าปะพื้นเลยทิ้ไปสาระ้าอจะบา้เป็นลบสองเท่ากับเกหรือว่า x กนี้เท่ากับลบสอันนี้เมน ผลของสมุนทีให้มาท่าน,นี้ฝากทุกคนก็แชร์และติดตามแล้วเฮาพบกันใหม่ในคลิปต่ตอไป